ครับสวัสดีครับกัปตันเอ็มครับ วันนี้มาบอกเทคนิคนะครับการเลี้ยงวัวหนึ่งข้อนะครับที่ต้องมีก่อนสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คือที่หนึ่งคือการมีแปลงหญ้านะครับที่เพียงพอสำหรับการ เลี้ยงวัวนะครับนะ สำหรับที่ฟาร์มใช้นะครับเป็นปลูกก็คือปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับนะก็ตอบโจทย์คือ1นะครับสามารถที่จะปล่อยแท่เล็มได้ 2 ก็คือสามารถตัดให้วัวกินได้ 3 ก็คือการจัดการก็ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถทำแห้งได้นะครับ แล้วก็ 4 ก็คือปลูกง่ายทนน้ำทนแล้งนะครับ หลายๆ ข้อในนี้ก็คือ ฝากเทคนิคสำหรับการเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ สิ่งแรกที่มีคือ 1 มีแปลงหญ้าให้กับวัวนะครับ ก็มีแปลงหญ้าของเราก็คือแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ ก็แนะนำว่าให้ปลูกหญ้าให้วัวนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการ เลี้ยงวัวนะครับนะสิ่งที่ต้องมีสิ่งแรกก็คือการปลูกหญ้านะครับ นะก็สำหรับการปลูกก็ปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับนะไม่ว่าจะเป็น ที่ราบ หรือว่าที่ดอนหรือว่าที่เป็นตมนะครับนะก็ ขั้นตอนในการปลูกก็หนึ่งนะครับ เตรียมท่อนพันธุ์นะครับ อายุ 60 วันขึ้นไปนะครับ 60 วันขึ้นไปแล้วก็ตัดแบบนี้นะครับ ตัด แล้วก็1ไร่ใช้ปริมาณประมาณ 300-400 กิโลกรัมนะครับ นะก็หลังจากที่เราได้ท่อนพันธุ์เสร็จแล้วก็ไปไถเตรียมแปลงนะครับ ไถแล้วก็ปั่นให้เรียบนะครับรถไถปั่นให้เรียบนะครับ หลังจากนั้นก็เอาท่อนพันธุ์ไปโรยให้ทั่วนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้รถไถปั่น อีกหนึ่งรอบนะครับ ให้หญ้าติดกับดินนะครับนะแล้วก็ ถ้าดินมีความชุ่มจะดีมากนะครับ อาทิตย์แรกนะครับ อย่าปล่อยให้ดิน แห้งนะครับ หรือว่าหญ้าแห้งได้นะครับ ก็หรือท่อนพันธุ์อาจจะตายได้นะครับ แนะนำว่าให้ปลูกแบบตมดีที่สุด หรือถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ให้รดน้ำนะครับ ในช่วงอาทิตย์แรกนะครับ เพื่อจะให้ รากหรือว่า ข้อต่อนะครับ รากจะขึ้นออกมาจากข้อต่อครับประมาณนี้นะครับ นะเขาจะออกมาจากปล้องของหญ้านะครับนะประมาณอาทิตย์แรกก็จะงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้น 15 วันนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับนะหลังจากนั้น 30 วันในเดือนหนึ่งนะครับเราก็สามารถใส่ปุ๋ยได้ก็คือปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับ หรืออีกสูตรหนึ่งที่เราใช้ก็คือสูตร 20 15 นะครับนะแล้วก็นะถ้าเกิดว่า ใส่ทุกปีก็จะมีพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ก็สามารถใส่ได้นะครับ ก็ฝากบอกกดแชร์กดติดตามนะครับ ใครที่เริ่มเลี้ยงวัวก็แนะนำว่าให้เริ่มที่จะปลูกหญ้าก่อนอันดับแรกนะครับ ก็กัปตันเอ็มฟาร์มกลับบ้านไปเลี้ยงวัวก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ